สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้บุญรอดพามาดูแมวยักษ์ครับ หรือหัวหน้าจร๊ยจอมโหด โอ้มาลงงานหลวงได้ข่าวตั้งแต่เมื่อวาน แต่ผมไม่ค่อยมีเวลามาเมื่อวาน วันนี้ก็มาบ่ายๆเลย มาหาหัวหน้าจร๊ยเรา ได้ข่าวว่าได้งานหลวง โอ้ท่อซิ่งสูบน้ำอยู่ตรงนู้นฮะ อ่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนครับ ให้ดูบรรยากาศก่อน รอบๆครับ นี่ ผมเห็นมีแต่รถบริษัทแค่นั้นแหละที่วิ่งอยู่สองคันครับ ไร้สังกัดหายไปไหนไม่รู้ เห็นมีวิ่งอยู่สองคัน อ่ะเดี๋ยวผมขอ ทำตัวเตรียมตัวเตรียมใจก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร โดนแน่ๆเลยผมเห็นแล้วโอ้โห ขี้โคลนล้วนเร็วๆด้วย โอ้ยนอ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  อ่ะขยับเข้าไปอีกหน่อยตรงนี้ฮะ นี่นี่นี่มีการแย่เด็กด้วยนะเนี่ยเด็กกำลัง ลงไปหาปลา ปลานี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้ง เขาคงหาจนหมดแล้ว โอ้บ่อนี้อยู่ใจกลางหมู่บ้านนะฮะดูดิ หมู่บ้านผู้คนล้อมรอบเลยบ่อนี้ อ่ะมาแล้วครับเจ้าล็อกคงคอยเราโอ้โหสองคันนี่ วิ่งไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย โอ้วันนี้สองคันนี่ ฟันคนละห้าสิบหกสิบเที่ยวได้แน่นอนครับ แป๊บเดียวเองนะ ไปเทที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ไปแป๊บเดียวแล้วกลับมา ตรงใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวเราเดินไปหาหัวหน้าจร๊ยด้วยกันครับ ไปแบบ เดินไปนี่ต้อง มองซ้ายมองขวาให้ดีนะ โอ้ตรงนี้มีลูกลังด้วยเนาะนี่ ภูสะนี่ลูกลังล้วนๆเลยฮะหน้าตักเอาไปสต็อกนะหัวหน้าจร๊ย เอาไปสต็อกไหม มีเหลือให้มั่งไหมปลาน่ะ โอ้โหได้แต่งทางอย่างดีเลยลูกลังอย่างโก้เลยฮะ อ่าอ่า รถมารถมาฮะ ดูดิ ได้คูสะมีลูกลังด้วยโอ้โห โก้เลย พื้นข้างล่างก็แข็ง อ้าวตักแค่นี้นะ โอ้รถของบริษัทรถของบริษัท อ้าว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 ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นๆครับใจเย็นๆถือว่าทางยังไม่โหดเท่าไหร่นะ ลาดเอียงดีฮะ แต่ไม่ลาดแบบชันๆโอ้นี่ขึ้นไปแล้วฮะ วิ่งกันสองคันนี่แหละ งานนี้เอาลงไปกี่เมตรล่ะหัวหน้า ฮะห้าเมตรหรือเปล่า เอาสุดบูมเลยไหม คงไม่อย่างนั้นหรอกเพราะว่า เป็นงานหลวงงานหลวงเขาไม่มีงบลอกถึงขนาดลงห้าเมตรหรอก เต็มที่ก็สองเมตรเลยมั้งหรือเมตรกว่าๆนี่แหละ นี่ ช่างกับเท่าแก่ยืนคุยอยู่ใต้ต้นไม้ หัวหน้าโจ้ยก็ต้องขยันหน่อยแอะแอะแอะขยันอะไรนะฮะแกล้งอะไรใช่ไหม บีบแต่แล้วบีบแต่แล้ว อย่านะหัวหน้าโจ้ย ผู้จะเท่าแก่อยู่นี่นะ ช่างก็อยู่นี่นะอย่ามาหาแกล้งไม่ได้นะ อย่า ผมรู้ กระจกนะล้างมั่งได้เปล่านะกระจกนะมองเห็นไหม ขี้โคลนมีเต็มกระจกอยู่แล้วเนี่ยแน่แอะแอะแอะ ไม่ได้หรอกไม่ได้เลย แฮะฮะฮะโอ้โหงานนี้บอกเข้าใกล้ไม่ได้นะโอ้นั่นนั่นนั่นกระเด็นมาอีกแล้ว อาวุธแกรอบด้านเลยนะ นี่ เอ๊ะ นี่นี่นี่ เท่าแกอยู่ช่างอยู่ก็ไม่สนจะแกล้งเขาสักอย่างใช่ไหมล่ะ เออ งานนี้อาวุธรอบด้านเลยฮะ กระสุนก็เยอะด้วย ดูดิไปทางไหนก็มีแต่ขี้โคลน อยู่ใกล้ไม่ได้ โอ้โหบ่อตรงนี้ห่างจากบ้านบุญรอดไกลนะ ถ้าเปื้อนขึ้นมานี่สงสัยต้อง ล้างบ่อแถวๆนี้แหละลงไปล้างแถวล้างตัวแถวนี้แหละกลับไปบ้านคงจะแห้งพอดีแหละ อ้าว ใครมาเนี่ย โอ้เจพึ่งเจพึ่งเรา มาส่งน้ำมันหรือไงฮะหรือจะมาเอาดิน เฮ้ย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 โอ้ยระแวงไปหมด มาหาหัวหน้าโจยทีไรผมนี่เป็นโรคจิตเลยนะ ระแวงไปทั่วจะหันกล้องมาทางนี้หน่อยทางนี้ก็เคาะบุ้งกีใส่ปับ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 เหมือนกัน โอ้ย มาส่งแล้วมาส่งน้ำมันแล้ว เจ้าปีศาจคงหิวแล้วมั้ง ฮะ หิวแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะพอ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  เอากี่เที่ยวครับ
ไปอีก
เดี๋ยวหน้าไปอีกเดี๋ยวหน้าไปอีกหน่อยหนึ่ง อ่าอ่า อีกอีกอีก โอ้โห เสียงเทอร์โบอะ
นั่นน่ะถอยไปนู่นน่ะ เดินหน้าไปแล้วถอยไปนู่นน่ะ
เมื่อคืนนอนนี่ป่ะ เมื่อคืนนอนนอน ดี ไปทำที่ไหนมา
ฮะ
ไปทำที่ไหนมา
ครับนู่นนู่นทางนู่น
ทำ โอ้ช่างเอกอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
ไอ้
ฮะ โอ้โห พอพอพอ
โอ้ยคอยไงโคนะครับ
เดินหน้ามาเดินหน้ามาเดินหน้ามานี่ โอ้
ไม่ไป
เสียงติดเทอร์โบเลยพิวพิว
เอาไปลงตรงนี้หน่อยโจอย่าเรื่องเยอะแกเอามาให้ก็ดีแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ขอร้อง
ขอร้องใช่ไหม เดี๋ยว
ขอร้องขอ
สุดท้ายก็ต้องกลิ้งอยู่ดี
อ่ะเดี๋ยวให้ เจ้าปีศาจเรา รับประทานน้ำมันก่อนนะ รับประทานน้ำมันก่อน
เห็นยัง
เจ๊พึ่งไปมาเอาน้ำมันมาเลย
กินข้าวเสร็จใช้ก่อนไปเอาน้ำมัน
เฮ้ย
เออนิสัยไม่ดีเนาะ กินข้าวเสร็จก็ต้องให้พักผ่อนสักหน่อย ใช้ไม่เอาน้ำมันอีก หัวหน้าท่อไปทำที่ไหนมาเนี่ย ท่อเนี่ย
ทำไม
ดังเพราะดี ดังไป ดังไป ดังเหมือนเสียงเทอร์โบเลย
ก็เสียงเทอร์โบดิ
ติดเทอร์โบเลย
ใช่ ของเฮียมันธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดา
อันนี้
มีแค่ปุ๊บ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 เลย เมื่อคืนอยู่กี่คนสองคน
สามสี่
แล้วงานนี้ลอกลงกี่เมตรเนี่ย
สองเมตรห้าสิบครับ
สองเมตรห้าสิบ
ครับ
นึกว่าเมตรห้าสิบเหมือนเดิม นู่นนู่นช่างเตรียมกล้องมาแล้ว กล้าลงที่โคลนเปล่าถามช่างนี่ นี่ถือกล้องถือไม้สตาร์ทมาแล้วช่าง วัดและวัดและ สองเมตรห้าสิบครับสองเมตรห้าสิบ อ่ะเดี๋ยวเราให้หัวหน้าโจ้ย เอาน้ำมันให้เจ้าปีศาจรับประทานก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวดูดูดูการเติมน้ำมันแบบใหม่ เคยเติมแต่ ใช้บีบเอา อันนี้เติมแบบถังใส่ใส่ถังเอาฮะ ดู ทุกวันนี้ถังพลาสติกเนาะมันก็นิ่มถ้าเป็นถังเหล็กมันก็ แตกง่าย บุบง่ายฮะอ้าวอ้าวอ้าว ทำไมหันหัวงี้ล่ะ ฮะ เขามีแต่เอาปากออกทางนู้นนะเนี่ยเอาหัวเข้ามาข้างใน เอาเติมน้ำมันแบบไหนเนี่ย หืม อ๋อเดี๋ยวก็พลิกกลับมาเหมือนเดิม ตั้งไว้ตั้งไว้เหรอโอ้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  โอ้ยเข้าใกล้ไม่ได้เลยเนี่ย หรือยังไม่เติม อ่ะเดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าหัวหน้าจร๊ยว่าจะขอเติมน้ำมันก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวเราคอยมาดูคลิปต่อเนื่องนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ